และสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม chimeraland ราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน OverTopup เลยนะครับ เป็นร้านเติมเกมที่ราคาถูกสะดวกประหยัดรวดเร็วนะครับ ใช้เพียง ยู ไอ ดี เท่านั้นในการเติมเกมนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เคยเบื่อกันไหมครับ เวลาเราเอาสัตว์เลี้ยงเราอะที่เลเวลน้อยมา พี วี พี กับสัตว์เลี้ยงที่เลเวลสูงกว่าทำให้สัตว์เลี้ยงเราตายได้ง่ายมากทั้งๆที่แบบเราอยากจะอัพ อี พี ให้มันไวๆแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าเงินที่เราจะอัพแบบมันไม่มี ในวันนี้นะครับผมมีวิธีการแก้ปัญหานะครับว่าเราจะสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรอ่าอันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะครับบึ้ม งูผมจะโดนโจมตีตายแล้วและปกติแล้วนะครับการต่อสู้นะครับมันจะเป็นการแบบให้ต่อสู้กันในรูปแบบทิศทางนี้ใช่ไหมครับซึ่งบอกไว้เลยครับยิ่งตัวละครหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราอะเลเวลน้อยกว่าเมื่อไหร่ครับการต่อสู้กับสัตว์เลี้ยงที่เลเวลสูงกว่าก็จะเป็นอันตรายมากขึ้นยิ่งเป็นระดับของ Grand หรือ Noble ขึ้นมาเนี่ยบอกได้เลยครับโดนตบทีเดียวนี่สัตว์เลี้ยงเราตายได้ง่ายมากๆเลยทุกคนไอ้นี่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมไปนะครับที่งูเลเวลน้อยกว่าสามารถชนะหมีเลเวลยี่สิบแปดได้ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zakkanis ทีวีนะครับใน part นี้นะครับผมจะมาพาทุกคนนะครับไปทำลาน Arena พี วี พี ของเรากันนะครับลาน Arena พี วี พี ครับข้อดีคือเราสามารถเอามอนที่เลเวลน้อยกว่ามาสู้กับ monster ที่เลเวลมากกว่าได้ในกรณีที่แบบว่ามอนตัวนั้นตีแรงแต่สิ่งที่สำคัญครับห้ามนำ monster หรือว่าตัวที่มี skill ในทิศทางแบบการโจมตีแบบย้อยนะครับมาต่อสู้เด็ดขาดมันโจมตีถูกครับเน้นตัวละครที่โจมตีแบบระยะไกลอันดับแรกครับก่อนที่เราจะทำการสร้างครับผมเราต้องดูพื้นที่บ้านของเราก่อนนะว่าเราจะสร้างในทิศทางไหนครับจะสร้างตรงโซนนี้หรือว่าจะสร้างตรงโซนนี้อันนี้แล้วแต่บ้านของแต่ละคนนะพอเรารู้แล้วครับว่าเราจะสร้างตำแหน่งไหนครับอันดับแรกครับให้เอา monster ตัวนั้นออกมาเดี๋ยวผมขอเรียกจิ้งจอกผมออกก่อนเอาตัวอย่างเช่นครับหมาป่าละกันเนี่ยเรียกออกมาอย่างนี้เลยนะครับทุกคน ทำไมต้องทำอย่างนี้ครับเราต้องดีโวดูว่าการ พี วี พี เนี่ยหรือว่าการต่อสู้ของ monster ของเราเนี่ยมันต่อสู้ในทิศทางไหนตัวหลักเราอยู่ไหนตัวที่เราเรียกมาอยู่ทางไหนแล้วกดดีโวไปเลยครับแต่สังเกตนะครับจิ้งจอกเราอยู่ทางซ้ายมือนะครับแล้วก็หมาป่าอยู่ทางขวามือนะอันนี้เป็นหลักเบื้องต้นก่อนที่เราจะทำการสร้างพอเรารู้แล้วนะครับผมว่าจิ้งจอกอยู่ซ้ายแสดงว่าเราต้องทำเนินด้านซ้ายให้สูงขึ้น ผมเก็บขึ้นก่อนอันดับแรกครับผมก็จะทำในโซนนี้นะ เราจะใช้บันไดแนวตั้งครับสองบล็อกตรงนี้นะครับสองบล็อกเฉียงขึ้นไปและห่างมาหนึ่งบล็อกแล้วเราก็จะวางจุดกึ่งกลางตรงนี้อันนี้คือจะเป็นจุดกึ่งกลางของผมอ่านี่คือกึ่งกลางนะอย่าห่างอย่างละหนึ่งนะครับเนี่ยห่างห่างอย่างละหนึ่ง แล้วก็ เจาะลงไปตรงนี้นี่เจาะลงไปเลยครับสักหนึ่งช่องหรือสองช่องก็ได้แล้วแต่นะครับส่วนตรงบล็อกนี้ครับเราจะทำการตั้งขึ้นมาเดี๋ยวเราต้องทำลายกำแพงก่อนประมาณสามช่องนะครับทำให้เหมือนเป็นอัฒจันทร์ไปเลยพอเราทำแล้วจากนั้นเราก็ทำการแล้วก็วางก้อนใหญ่ๆครับจะใช้เป็นไม้ก็ได้ครับหรือว่าจะใช้เป็นอิฐบล็อกก็ได้อันนี้แล้วแต่ความสะดวกนะแต่ว่าผมใช้เป็นไม้ดีกว่าไม้ผมเยอะ นะยี่สิบห้าอัน ก็ตั้งไปเลยครับหนึ่งสองแล้วก็สามพอตั้งเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นบันไดบันไดสูงนะ อย่างนี้นะครับ ตั้งไปเลยสองแล้วก็หามุมก่อนหามุมตั้งก่อน หมุนได้ไหม โอเคหมุนได้ไม้หมดไม้หมดเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พอดีว่าเมื่อกี้ไม้หมดนะครับ เราก็ไปทำการขุดไม้มาเพิ่มนะ จากนั้นเรามาทำกันต่อเลยดีกว่านะครับ วางเหมือนเดิมนะครับ ที่เป็นทางขึ้นใหญ่นะ นี่บันไดใหญ่ ปึ๊บสูงๆหน่อยเน้นสูง ส่วนตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่ว่าทำเลบ้านของแต่ละคนจะเป็นทิศทางไหนนะครับ ตรงนี้เราก็จะวางเป็น หินเหมือนเดิมก็ได้ครับ แล้วก็ กดเป็นเมนู renovate นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการทาสีไปเพื่อแสดงจุดยืนของเรานะครับ นี่เรียบร้อย โอเค อันนี้จะเป็นจุดที่เราจะยืนนะ ต่อไปครับ เราต้องตั้งตรงนี้ให้สูงขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะ พอวางเรียบร้อยแล้วครับ ให้ทุกคนไปนำแผ่นที่เป็นแบบครึ่งๆนะ จะใช้เป็นสีอะไรก็ได้ครับ จะสีขาวก็ได้ เนี่ยเป็นแบบนี้นะ ตั้งลงไปครับ ในจุดที่เป็นรอยต่อระหว่างบันไดสองตัวนะ ตั้งลงไป พอตั้งเสร็จแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันแบบมันเตี้ยเกินไป หรือว่าใครอยากตกแต่งให้สวยงามก็ได้นะครับ วางรั้วเพิ่ม นี่ อันนี้โซนตกแต่งนะ แล้วแต่คนนะครับ หรือความชอบว่า อยากได้ในทิศทางไหนนะฮะ อ่า มันก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ คือสัตว์เลี้ยงเราจะอยู่ด้านบนนะฮะ ข้างล่างก็จะเป็นตัวที่เราจะเอามาต่อสู้ แล้วก็อันนี้จุดที่เราจะทำการอัญเชิญมันออกไป สู้นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ ยังไม่จบครับ ยังไม่จบทุกคน วางรั้วต่อ วางรั้วต่อ วางตรงนี้ อ่า เรียบร้อย ต่อไปจะเป็นจุดที่จะให้ monster อยู่นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่ว่าบ้านแต่ละคนเนี่ยอยู่ในทิศทางไหน หรือว่าความสูงยังไงครับ แนะนำให้เป็นบล็อกที่เป็นบล็อกสูงๆนะ เพราะว่าของผมมันมันต่ำมาก ต่ำแล้วโอกาสที่แบบสัตว์ตรงเนี้ยจะเดินออกไปอ่ะสูง ต้องใช้เป็นบล็อกอย่างนี้ขึ้นไปนะ ก็คือขึ้นอยู่กับพื้นที่บ้านแล้วกัน เอาไปว่าลองไปดัดแปลงกันดูไปอย่างนี้เสร็จ เราก็ทำการขยายได้ต่อก็ได้ครับ หรือว่าใครจะไม่ขยายก็ได้ ส่วนจะกลัวมัน ขึ้นไป อ่า ในกรณีแบบ เอ้ย กลัวมันแบบ มันเดินขึ้นน่ะ จะทำยังไงดี อ่า ลองลองวางรั้ว วางรั้วดูนะครับ ว่ามันจะขึ้นไหมเอ่ย อ่า ประมาณนี้ละกัน ลองเป็นตัวอย่างนะ เทสทดสอบก่อน เมื่อเราวางแล้วครับ มันจะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะ จากนั้นเราก็จะทำการทดสอบโดยเอา หมาป่าแล้วกัน อ่า หมาป่าสีขาว เอามา พอเรามาแล้วใช่ไหมครับ ให้ทำการเดินหมาป่าไปจุดสีแดงเลย นี่ที่เราทำการ mark ไว้ จากนั้นกดลง แล้วก็ให้ตัวละครเราครับ มาติดตรงรั้วนะครับ ติดตรงรั้ว ให้มันติดพอดีนะครับ จะหันไปทางไหนก็ได้ครับ แล้วแต่นะ แล้วก็กด ดีโวไปเลย ปึ๊บ ดูสิ อ่า ตอนนี้หมาป่าผมก็จะอยู่ทางโซนนี้แล้วนะครับ แล้วก็จิ้งจอกอยู่ด้านบน อ่า หัวมันจะโผล่ไป จะสังเกตว่าเราเจอจุดผิดพลาดแล้วนะครับ เพราะว่าหมาป่ามันทำการขึ้นมา เพราะไอ้ตรงเนี้ยมันต่ำเกินไป ส่วนถ้าใครทำครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปครับ ทำให้มันสูงหน่อยนะไม่งั้นมันจะเนียนขึ้นมา เราก็จะทำการวางรั้วเพื่อแก้ปัญหาในพื้นที่บ้านผมนะว่ามันเป็นแผนภูเขาอะแล้วก็มาทดสอบอีกรอบครับ เราจะใช้เป็นตัวเดิมก็ได้ หรือจะเป็น Ember ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็ต้องเพิ่มขนาดพื้นที่ให้มันใหญ่ขึ้น เอาไปตัวนี้อีกรอบหนึ่ง ก็กดขึ้นไปเลยขยับไปตรงนี้เหมือนเดิมนะครับมาตรงนี้ก็เพียงพอละ จากนั้นเรามาลองกันอีกรอบนะครับว่ามันจะขึ้นไปอีกไหมหันหน้าทางไหนก็ได้ครับขอแค่ตัวชิดขอบรั้วไว้ กดดีโวเหมือนเดิม ปึ๊บอ่ารอบนี้หมาป่าเราอยู่ข้างล่างละ นี่เห็นไหมคือมันก็จะโจมตีเราไม่ได้ครับแต่ก็ต้องดูด้วยนะว่า monster มันตัวใหญ่ไหมเนี่ยอ่าไอ้นี่แบบเขาหัวก็ดำดิน แต่โชคดีที่ว่าจิ้งจอกผมมันมี skill แบบระเบิดแล้วก็น้ำแข็งย้อยไง อ่ะเราเจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งครับมันไม่สามารถโจมตีในทิศทางตรงลงมาได้เพราะว่ามันถ้าโจมตีโดยตรงอย่างเงี้ยมันไม่ได้เนาะเราก็จะแก้อีกรอบหนึ่งในการเอารั้วออกเป็นร่องแบบนี้นะครับไปดูเยอะ ผมจะต้องหาวิธีการวางบันไดก่อนก็คือเราต้องวางบันไดให้เป็นขนาดเล็ก จะวางในลักษณะอย่างนี้ครับจะใช้เป็นตัวเล็กก็ได้แต่จริงๆก็อยากให้ได้เป็นตัวใหญ่นะครับเพราะว่าไม่นั้นมันก็จะไหลขึ้นไปเอาเป็นแนว slope ลงไปอย่างนี้ อ่าจะเป็นลักษณะนี้ครับเราก็จะมาลองกันอีกรอบนะครับอย่าไปไปช้าๆไปช้าๆติดมุมเหมือนเดิมครับติดขอบกับรั้วกด devote ไปอ่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้ามันลึกพอนะมอนน่ะจะไม่สามารถขึ้นมาได้และทุกครั้งที่การโจมตีไปอ่ะมันจะติดกำแพงแต่เมื่อกี้คือจิ้งจอกผมมาหัวโผล่ <laughs> จิ้งจอกหัวมันโผล่ออกมาก็เลยโดน damage ไปเลย แล้วเรามาลองกับตัวที่ เพื่อน้อยกันอ่ะงูแล้วกันผมเรียกไว้ก่อนแล้วก็เก็บคืน เรามาลองกับงูบ้างแล้วกันเมื่อกี้จิ้งจอกหัวโผล่เนาะ เอาเป็นตัว ตัวนี้แล้วกันเหมือนเดิมครับหมาป่าเหมือนเดิมผมจับมาเยอะไอ้ อยู่ตรงนี้ป่ะลองดูซิหลายๆขนาดเราต้องลองหลายๆขนาดหมุนไป เขาโจมตีเราได้ไหม นี่เราก็ใส่ปุ๊บ คือถ้ามันลึกพอครับหมาป่ามันจะไม่ขึ้นมาข้างบนนี้ไอ้นี่ก็อย่างที่บอกไปครับขึ้นอยู่ตำแหน่งของบ้านแต่ละคนนะเพราะว่าบ้านผมมันต่ำบ้านผมมันต่ำมันก็เลยดูลักษณะว่าเอ้ยอยู่สูงไปเลยเนี่ยมันก็จะหลุดเนียนๆขึ้นมาอย่างนี้ในส่วนของตรงนี้ครับสามารถปรับปรุงได้ตามบ้านของแต่ละคนเลยนะว่าคุณจะแก้ปัญหาด้วยวิธีอะไร ส่วนผมน่าจะต้องแก้ปัญหาในการวางรั้วเพิ่มอีกชั้นหนึ่งมาลองกันอีกรอบครับทุกคน เอาเป็น เหมือนเดิม มันมีเยอะก็ต้องใช้ให้คุ้ม จากนั้นเราก็มาโจมตีเหมือนเดิม ไป อ่ารอบนี้อยู่ข้างในแล้ว น่าจะออกไปได้ง่ายขึ้น อ่าเห็นไหมตอนนี้การโจมตีของอีกฝั่งครับก็จะติดกำแพง แต่แม่งูสาวโจมตีไหนลูกนะ ข้างล่างก็โจมตีไปก็ติดกำแพงนะครับข้างบนก็โจมตีลงมาโดนไปในข้างบนเนี่ย ข้างบนโจมตีไม่โดนเฮ้ยงูทำไมเธอตีไม่โดนเป้าใหญ่อยู่นะ <laughs> โอเคอย่างนั้นเราจะมี skill สองนะก็คือวงน้ำ ก็ลองปรับแต่งกันดูนะครับทุกคนเรื่องความสูงตรงโซนนี้นะสามารถปรับแต่งได้ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยมันมันสูงเกินไปหรือว่า monster เรามันเตี้ยเกินไปที่จะอยู่ตรงโซนเนี้ยก็ลองปรับให้มันขนาดต่ำลงอะไรอย่างเงี้ยลองดูกันได้นะครับให้มันมีโอกาสที่จะสามารถ ตีฟรีได้อันนี้ก็จะเป็นการทำ ลาน arena นะครับ แบบเบื้องต้นนะ ส่วนใครจะไปปรับปรุงยังไงก็ลองปรับปรุงกันดูนะครับ ตามพื้นที่ของบ้านแต่ละคนนะครับ บ้านแต่ละคนทำแบบพื้นที่ไม่เหมือนกัน บางคนเล่นบ้านสูง บางคนเล่นบ้านต่ำ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยทุกคนกันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้ครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ